คนยินดีต้อนรับสู่ The Sims Free Play เหมือนเดิมนะคะ ก็ใน part นี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้เขาแต่งงานกันดีกว่านะคะ ก็ ใน part ที่แล้วเนาะพลอยก็ทำให้เขาสร้างความสัมพันธ์กันนะคะ แล้ว part นี้เนี่ยพลอยก็ทำจนเขาแบบว่าถึงแบบ partner นะคะ ก็คือขอหมั้น ก็เดี๋ยวให้ชาร์มมิ่งเนี่ย ขอเมริอาแต่งงานเลยแล้วกันนะคะ โอเค เลือกแหวนเอาวงนี้เลยละกันค่ะ แป๊บนึง ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าแหวนเนี่ยมันใช้ได้ไม่ได้ทุกอันเนาะ ก็อย่างอันนี้เนี่ยก็จะใช้ไม่ได้นะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะไม่รับ นะคะ เห็นไหมเขาไม่รับนะคะ ก็ต่อไปนะคะก็จะพามาดูแหวนนี้ แหวนนี้นะคะเขาก็ไม่รับเหมือนกันค่ะ แต่แหวนอันนี้นะคะ ตั้งแต่แหวนสีเขียวนะคะ เล็กๆ แล้วก็แหวนเพชรเล็กๆ แล้วก็เพชรเม็ดโตนะคะ เขาจะรับหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นแหวนเพชรเนี่ย ก็ เดี๋ยวพลอยให้ อันนี้เลยแล้วกัน เอ้ยไม่เอาอ่ะ มันเล็ก วงใหญ่เลยนะคะ ก็ แต่งงานกับผมนะเมริอา ค่ะ เห็นไหมว่าเขาจะรับนะคะ โอเค ก็ ก็ให้เขารักกันเนาะ ก็เดี๋ยวพลอยจะไปขอจัดสถานที่งานแต่งดีกว่า อือฮึ โอเคค่ะ ก็ ให้เมริอานะคะ ใส่ชุดงานแต่งเลยแล้วกัน แต่ว่า เราจะ ไม่แต่งแบบทั่วๆไปนะคะ ก็คือเรามั่นแล้วใช่ไหม เราก็เหลือแต่แค่แบบว่าให้เขารักกัน แล้วก็มีลูกเนาะ พลอยก็เนี่ย จะให้เขา แค่ใส่ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวไปเที่ยวด้วยกันก็เกินพอแล้วนะคะ นี่สวยไหมเมริอาเรา พลอยว่าถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวพลอยจะให้เขามาอยู่ที่บ้านเมริอาเลยแล้วกันเนาะ ก็ตอนแรกเนี่ย กะว่าแบบ จะให้ไปอยู่บ้านของชาร์มมิ่ง แต่ว่า บ้านมันไม่ค่อยสวยนะคะ ก็ ให้อยู่บ้านเมริอาละกัน ก็จะแหลกนิดนึงเนาะ โอเค รองเท้ารองเท้า ชาร์มมิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย นี่ ฉันรักคุณนะคะที่รัก ผมก็รักคุณนะครับ ค่ะก็เดี๋ยวให้เขาไปไหนกันดีอะร้านอาหารดีกว่า ก็ร้านอาหารสุดจะโรแมนติกนะคะ ให้คนอื่นมาร่วมงานด้วยละกัน โอเค เจ้าบ่าวเจ้าสาว คนก็มาเยอะแยะเลยนะคะ ว้าย ทำไมมาแบบนี้เนี่ย อายไหมล่ะฮะ ฮะโรลี่ อายไหม เดี๋ยวให้เขานะคะ ก็อยู่ในงาน หันมาเร็ว
พี่เก็บที่นอนเลยจะแปดโมงแล้ว
โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ part นี้ ก็ให้เขาแต่งงานกัน ก็ part นี้นะคะ จะให้วุ่นๆเรื่องแต่งงานนี่แหละค่ะ นี่ให้มานั่งคุยกันดีกว่า จะเดินอ้อมทำไมเนี่ย นี่เธอว่าไหม อีเมริอากับชาร์มมิ่งอ่ะ เข้ากันเข้ากัน ชาร์มมิ่งก็หล่อ เมริอาก็สวย แถมนิสัยยังน่ารักอีกอ่ะ ใช่ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ เมอริอา คุณหนักใจไหมที่แต่งงานกับผมน่ะ ไม่นะคะ ฉันรักคุณจะตายชาร์มมิ่ง ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งรู้จักกันก็เถอะ แต่คุณสัญญาใช่ไหมคะ ว่าคุณจะรักฉันแค่คนเดียว ครับผมสัญญา โอเคค่ะ part นี้เนี่ยพลอยก็จะเล่นสั้นๆนะคะ เพราะว่าพลอยต้องไปทำธุระต่อ ก็ part นี้ก็จบด้วย จบด้วยแบบแค่นี้แล้วกันเนาะค่ะ วันนี้นะคะก็บ๊ายบาย